ฝนมันก็ยังตกไม่เลิกสักทีนี่จะ9 โมงอยู่แล้ว อันนี้ก็เราก็เลยก็มาพูดกันต่อเลยคั่นเวลาก่อนที่จะกลับ เข้าวัดนะถ้ายังอยู่กุฏิที่ตีนเขาอยู่ แต่กระแสงสว่างก็มีอยู่แค่นี้ เราต้องมาย้ำเตือนเรื่องข้อปฏิบัติไม่ผิด3อย่าง คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย เพื่อจะจับใจเหมือนกับพระโพธิละ ที่เณรสอนว่าให้ปิดรูเหี้ย ที่มี6รูเนี่ยให้ปิดไว้5ให้เหลือไว้รูหนึ่ง นะเพื่อจะได้จับตัว ดูตัวเหี้ยเพื่อฆ่ากิเลสว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองโดยทั่วๆไปแล้วคนเราสติเนี่ยมัน ทั่วไปเนี่ยมันอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ซึ่งมันเป็นอายตนะภายนอกเนี่ยมันเป็นไปตามกามสุขาริกานุโยคเป็นกามฉันทะความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์เนี่ยสติมันแตกออกไปนั้นมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะปฏิบัติธรรมศึกษาศาสนาเนี่ยขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องทำเรื่องให้มันเหลือน้อยก่อน เพื่อที่จะดึงสติเข้ามาหาตัวได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องทาน ศีล เนี่ยกำกับไว้ไม่ให้ไปทำความชั่วเรื่องมันจะได้เหลือน้อยลงทำแต่ความดี ทำแต่ในวงของศีล โทษของกาม คือสติไปอยู่กับกามมากๆไอ้วัตถุมันเจริญขึ้นเนี่ยภาระมันก็มากความทุกข์มันก็มากออกไปสู่ภายนอกตัวเรา ถ้าเราอยากจะรู้ธรรมเห็นธรรมในหลักพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยก็ต้องลดละตรงนั้นเบาเบาลงซะบ้าง เพื่อเหลือให้มันเหลือน้อย โทษของกามเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ อานิสงส์แห่งการออกบวชนะบวชมาเนี่ยคือสละ สมมติว่าเราบวชแค่3 เดือนแล้วกันเราก็ต้องลางานลาการวางภาระทางบ้านครอบครัว ลามาบวช มาอยู่ในวัดที่ไม่มีความรับผิดชอบของตัวเองจะรับผิดชอบมากรับผิดชอบน้อยเราก็ตัดสินใจไว้แล้ว นะมันก็เลือนเลยก็เรื่องมันก็เลยน้อยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็รับผิดชอบอย่างเดียวคือรับผิดชอบที่ดึงสติที่มันแตกเข้าไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ยกลับมาอยู่มาเห็นกาย มาอยู่ที่กายเอาสติมาอยู่ที่กายอยู่ที่เวทนาของเรา นะอยู่ที่จิตของเรา นะแล้วก็มาอยู่ที่ธรรมที่เราปฏิบัติ นั่นเราก็ฝึกอย่างนี้อานิสงส์แห่งการออกบวชมันทำให้เหลือเรื่องเหลือน้อยเพราะฉะนั้นคนบวชมักจะ เข้ามาอยู่ในวัด นะเพื่อละความรับผิดชอบของตัวเองที่มีในหน้าที่การงาน มาอยู่ในนิสัยของครูบาอาจารย์ให้ครูบาอาจารย์รับผิดชอบแล้วก็เราก็ฟังตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ ถึงไม่เชื่อก็ตามเชื่อก็ตามเชื่อก็ทำให้มากๆถ้าไม่เชื่อก็ เราก็ปฏิบัติไปทดสอบดูว่ามันจริงไหม พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นครูเป็นศาสดา นะเป็นครูเป็นพ่อเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเนี่ย ท่านสอนเราท่านแนะนำเราด้วยความหวังดีเนี่ยเราลองทำตามดู เอาสติเนี่ยสติอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่นจิตมันไปอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสมารวมมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยเราก็เอาสติ มาอยู่ที่ตัวเราบ้าง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษของกามเนี่ย เราก็เห็นแล้วนะมันเต็มที่แล้วเราก็ละออกมาอานิสงส์แห่งการออกบวชเราจะได้ปฏิบัติธรรมได้รู้ธรรมเห็นธรรมได้ง่าย เรื่องทั้งเรื่องก็คือลดภาระนั่นนะก็คือ หลักข้อปฏิบัติไม่ผิด3อย่างก็คือสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็ละไม่เอาเรื่องทางรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ด้วยการมาออกมาบวช แล้วมาบริโภคอาหารแต่พอควรก็บริโภคมันวันละหนเดียวก็พอแล้วมื้อเช้าหรือมื้อเพลอะไรเนี่ย หรือมากอย่างมากก็มื้อเช้ามื้อเพล ฉันมันน้อยๆหน่อยอย่าฉันมันมากเดี๋ยวมันง่วง โภชเนมัตตัญญุตาบริโภคอาหารแต่พอควรแล้วก็ทำความเพียรไม่เห็นกระเหน็ดกระเหนื่อยคือมาเจริญสติสัมปชัญญะในมหาสติปัฏฐานสูตร เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในเทืองเนี่ยเวียนกันไปในสี่ฐานเนี่ย ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยมันปฏิบัติไม่ค่อยสะดวกแล้วเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็ยืนเดี๋ยวก็เดินหมุนเปลี่ยนอิริยาบถเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็นึกเดี๋ยวก็เรื่องราวมากระทบมาก โอ้ยปฏิบัติที่จะให้เห็นผลแบบนักบวชมันยาก ถึงตัวเองจะมีบารมีหรือปฏิบัติได้ก็ตามแต่ว่ามันสู้ แต่เทียบกับตัวเองก็คือถ้าตัวเองไปบวชซะเนี่ยมันก็จะมีเวลาได้มากในการที่จะเฟ้นธรรม ของพระพุทธเจ้านะให้รู้ธรรมเห็นธรรมที่สูงสูงขึ้นไปง่ายๆ